กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะยังอยู่กับอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องของกฎหมายนะคะขึ้นหน้าจอแล้วเบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ดถึงเก้านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้นะคะมีคนโทรมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ชื่อคุณประทินนะคะจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องราวของการปลูกต้นไม้แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณประทินกันค่ะ
อ่ะลองดูครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณประทินคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คือเขาปลูกต้นไม้ที่ริมเขตแดนนะครับ เป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ ปลูกต้นอะไรครับ
จะมีจะมีปัญหาอะไรไหมครับ แต่ก่อนก็เคยปลูกต้นยูคา
ปลูกยูคา
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้มัน เราปลูกอะไรใกล้ๆแถวนั้นไม่ได้เลยบริเวณห้าหกเมตรเนี่ย
ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้มีปัญหาอะไรกับที่ข้างเคียงหรือยังครับ
ไหนครับ
มีปัญหาอะไรกับที่ข้างเคียงหรือยังครับหรือว่า
ยังครับยังครับ
หมายถึงเพิ่งเริ่มปลูกใช่ไหมคะคุณประทิน
แล้วที่สงสัยนี่สงสัยแบบไหน
คือเขาปลูกติดติดเขตมากเลยนะครับ
ครับปลูกติดเขตมากแล้วเดี๋ยวจะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ลุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่เรา
ครับกลัวว่าเราจะปลูกอะไรไม่ได้นะใกล้ๆเขตนั้นนะ
กิ่งไม้ใบไม้ หมายถึงว่าถ้าถ้าปลูกยูคาแล้วใครจะไปปลูกพืชแถวนั้นไม่ได้
ครับ แต่ก่อนเขาปลูกยูคาทีนี้ก็ตัดยูคาออกแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้ว
อืม
ครับ
มันกระทบกับที่ของเราใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เราเราติดใจอะไรหรือเปล่าหรือว่า
ก็คือ ถ้าเกิดเขาปลูก ตอนนี้เขาปลูกต้นยางนากับเอ่อต้นสักนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วกลัวว่าที่ของเราจะปลูกอะไรไม่ได้อีกนะ
อ๋อ ก็เลย
คือตอนตอนเนี้ย
มัน
ถ้ากลัวว่าที่ของเราจะปลูกอะไรไม่ได้อาจจะต้องคุยกันก่อนเบื้องต้นนี่คุยกันก่อนนะครับว่าการที่ปลูกต้นสักขึ้นมาแล้วเราเราจะปลูกพืชของเราไม่ได้นี่ด้วยสาเหตุอะไร
ครับ ก็กลัวรากมันจะไป
รากจะชอนชัยเข้ามาในที่ของเราเหรอ
คุณประทินคะ
ไหนครับ
รากมันจะชอนชัยเข้ามาในที่ของเราเหรอครับ
ครับทำให้ดินมันแห้งมันปลูกอะไรยากนะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วเวลาเวลาปลูกต้นไม้เข้ามาถ้ามันชิดเขตนะครับตามกฎหมายก็ยังมีพูดไว้อยู่เหมือนกันว่ากรณีกิ่งไม้รากไม้ลุกล้ำเข้ามาในที่ของเราเนี่ยเราสามารถบอกให้เขาตัดได้
ครับ อ๋อครับ
ถ้าเขาไม่ตัดเรามีสิทธิ์ที่จะตัด นะครับแต่ถ้าไม่บอกแล้วไปตัดเนี่ยเขาอาจจะ
อ๋อ
แจ้งจับเราว่าเราไปทำให้เสียทรัพย์ได้อันนี้กฎหมายบอกบอกเขาก่อน
อ๋อ
บอกให้เขาตัดถ้าเขาไม่ตัดเราก็ตัดได้ทีเนี้ยประเด็นของคุณประทินน่าจะห่วงมากกว่านั้นก็คือถ้ามัน
อ๋อ คือ
ถ้าเขาปลูกขึ้นมาเนี่ยผลของมันจะกระทบกับ ที่ของเราทำให้ที่เราปลูกโน่นปลูกนี่ไม่ได้ตรงนี้ต้องให้มันเป็นจริงและพิสูจน์ได้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าพิสูจน์ได้แล้วเขาจะทำให้เราเสียหายเนี่ยเราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะบอกกล่าวเขาตักเตือนเขาให้เขาหยุดการกระทำที่จะให้เราเกิดความเสียหายถ้าเขายังไม่หยุดแล้วเราเกิดความเสียหายจริง
อ๋อ
เราก็สามารถที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายเขาได้แล้วก็ขอให้ศาลสั่งให้เขาหยุดการกระทำให้เขารื้อถอนต้นไม้ให้เขาขยับออกไปเนี่ยทำได้
อ๋อครับ อ๋อแต่แต่ว่าเขายังมีสิทธิ์ปลูกชิดกับที่ของเราอยู่ใช่ไหมครับ
นะครับ คือถ้าเขาทำเขาทำในที่ของเขาเนี่ยเเราคงห้ามอะไรไม่ได้แต่ถ้ามันชิดจนเกินไปเนี่ยอาจจะตักเตือนแล้วบอกให้เขาล่นออกไป
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับอาจจะ
ครับ
เว้นไประยะเมตรสองเมตรอย่างที่คุณว่านะคืออย่าให้มันมันกระทบกัน บ้านใกล้เรือนเคียงคุยกันก่อนถ้าคุยไม่ได้เกิดความเสียหายอันนั้นเรื่องจะใช้สิทธิตามกฎหมายฟ้องเนี่ยเป็นเรื่องในอนาคตทำได้ไหมได้
อ๋อครับ
ครับ
ค่ะ ลองทำตามที่อาจารย์สมบัติบอกดูนะคะ คุณประทิน
ครับครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
อาจารย์เรื่องของต้นไม้ทำให้ฉันนึกถึงในแง่ของเวลา เวลาเราอยู่กันตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
ปลูกต้นไม้บางทีอ่ะมันโตขึ้นไปเรื่อยๆละ
อืม
สิบยี่สิบปี
ครับ
กิ่งไม้ลุกล้ำเข้าไปในบ้านของคนอื่นเขา แล้วก็ใบไม้ก็ตกเข้าไปในบ้านอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ อืม
บางทีบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยๆแต่ว่าเพื่อนบ้านอย่างที่อาจารย์บอกว่าคุยกันได้
ก็ต้องบอกกันก่อน
แต่ประเด็นที่เป็นแบบเอ๊ะบางทีมันเดือดร้อนจริงๆมัน
คือคือคุยไม่ได้จะเป็นปัญหาเหมือนเหมือนกับ สัปดาห์ก่อนๆนู้นที่ถามเรานะฮะ
ค่ะ
คุยไม่ได้เลยแล้วเขาก็หาเรื่องปิดทาง
อ๋อ
ข่มขู่
ในเรื่องค่ะ
คือคือตามกฎหมายนี่มันทำได้แต่กฎหมายมันไปห้ามคนชั่วไม่ให้ทำชั่วนี่ไม่ได้
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้นที่ที่เราคุยกันก็คือว่าถ้ามันจะมันมีมีสิ่งบ่งชี้ถึงขั้นที่จะทำผิดจริงเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องใช้กฎหมายในเชิงป้องกันอันนี้ถ้ามีหลักฐานพิสูจน์ว่าเขาจะทำผิดแน่นอนก็ขอให้ศาลสั่งคุ้มครองใช้วิธี
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยอันนั้นเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งแต่ว่าเขาเขาเขาเกเรนิสัยไม่ดีกฎหมายมันไปคุมประพฤติไม่ได้ครับบอกอย่าเกเรนะอย่ามาเอะอะโวยวายนะอย่ามาทำให้เราเดือดร้อนรำคาญนะ
แต่ ค่ะ
กฎหมายไปห้ามตรงนั้นลำบากมาก
อ่ะแล้วถ้าเกิดเราอยู่ของเราดีๆอ่ะเป็นเพื่อนบ้านกันบ้านอยู่ติดกันสองหลังแต่โอ้โห
อืม อืม
บอกยังไงเขาก็ไม่ฟังใบไม้ก็ร่วงอยู่นั่นแหละเนี่ย
ก็นั่นนั่นนั่นแหละก็จะเป็นประเด็นคือกฎหมายก็บอกให้คุณไปตัดได้คุณก็ตัดได้
เออ อย่างนี้เราไปบอกไปบอกทางสำนักงานเขตหรือว่าผู้ที่ดูแลในเรื่องนี้จะได้ไหมอาจารย์หรือแจ้ง หรือบางคนโอ้ยทนไม่ไหวแล้วจริง
คือคือเขาจะมีหน้าที่มาตัดหรือเปล่า เดี๋ยวเขตก็บอกเขตไม่มีหน้าที่มาตัดถ้าอยู่อยู่นอกพื้นที่เป็นของสาธารณะ
ๆค่ะ
ของกทมของเขตที่ดูแลอยู่เนี่ยเขาก็มาตัดมาดูแลให้ได้แล้วถ้าต้นไม้ภายในบ้านของชาวบ้านเขาเนี่ยเขตเข้าไปตัดไม่ได้
อ๋อ แต่นี่คือถ้าเป็นอยู่ในบ้าน ค่ะ ก็ไม่ได้เช่นกันเหมือนกัน
นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยบางคนจะบอกว่าทางนั้นก็ใช้เชิงรัฐศาสตร์มีการประชุมหมู่บ้านมีการเจรจามีการวางมาตรการก็คือคุณอย่าล้ำเขาเขาก็ไม่ล้ำคุณอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าพูดแล้วคนคนนี้เกเรพูดไม่รู้เรื่อง
นะคะ
แล้วอยู่แล้วจะไม่มีความสุข
ค่ะ
คือสุดท้ายนี่ผมผมก็มองว่านิสัยคนสันดานคนมันแก้ไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ต่อก็คงต้องรับความรำคาญต่อไปถ้าเราอยากจะมีความสุขอาจจะต้อง
อืม
คือรู้ว่ารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะอย่าไปยุ่งดีกว่า
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปอีกสายหนึ่งนะคะจะมาปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องราวของการลักทรัพย์นะคะคุณอุบลนะคะสวัสดีค่ะคุณอุบลคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะคุณอุบลคะ คุณอุบลได้ยินไหมคะ คุณอุบล
เชิญครับคุณอุบลอยู่ไหมครับ
ฮัลโหลค่ะได้ยินค่ะ
เชิญครับ
ได้ยินนะคะเชิญเลยค่ะ
ถามเลยครับถามเลย
อยากทราบว่าเออคดีว่าแบบว่า ได้เงินได้เงินผู้โดยสารอยู่ที่ในรถรถแท็กซี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ จะจะอีกกี่ปีก็จะหมดคดีละค่ะตั้งแต่ปี สี่ สี่สาม
ค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้จะถามเรื่องอายุความแล้วไม่เอาไปคืนเขา
ค่ะสาวอายุความว่ากี่ปีมันจะหมดคดีคะ
อ๋อ
อ่าตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ใช้หมดไปยังครับ
อ๋อใช้หมดไปแล้วมันไม่เยอะค่ะแค่ไม่ถึง แสนกว่าบาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
แสนกว่า
แสนกว่าบาท โอ้โห
แสนกว่านี่สำหรับผมนี่เยอะเลยนะฮะ
เยอะนะ
คือคืออย่างเงี้ยคือเอาเป็นว่าผมให้ผมบอกแล้วกันว่าถ้าเผื่อเราเก็บของใครได้ในรถโดยสารของเราเนี่ย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ตามกฎหมายที่ถูกก็คือเราต้องเอาไปแจ้งความตำรวจนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เก็บไว้เป็นของตัวเองไม่ได้การเก็บไว้ของตัวเองนี่ถือว่าเป็นการยักยอกทรัพย์ นะครับยักยอกทรัพย์
อืม ค่ะ
อายุความคือต้องลงไปเปิดดูแต่คร่าวๆเนี่ย
อีกกี่ปีคะมันจะหมดคดีแล้วค่ะ
คร่าวๆผมว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีเบื้องต้น
เจ็ด เจ็ดถึงสิบปี
ครับโดยประมาณนะฮะแต่ว่าถ้าเอาแน่นอนต้องเปิดดูอีกที
อ่า
ตอนนี้เปิดให้ไม่ทันนะ
อ๋อค่ะแล้วแล้
ค่ะ
ครับ
วจะจะได้ทราบไหมคะหรือว่า
ว่าอะไรครับ
ทำยังไงคะ
ว่าอะไรไหมฮะ
ยังไงนะคะ คุณอุบลคะ
จะจะได้ทราบหรือเปล่าคะหรือว่าหรือว่า
เอาดูรายการต่อให้เดี๋ยวผมค้นแล้วมาตอบให้
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือจะถามอายุความ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แต่จริงๆแล้ว มาถามเรื่องอายุความโดยเฉพาะกรณีที่เราเอาเงินชาวบ้านเข้าไปใช้เนี่ย ไม่อยากจะนึกออก
นี่ยังไม่ได้จะถามคุณอุบลต่อนะคะ ว่าดิฉันยังอึ้งอยู่ ว่าเอ๊ะ แล้ว แล้วในกระเป๋าผู้โดยสารมีบัตรประชาชนเอกสารสำคัญอะไรหรือเปล่า
คือถ้าถ้าถ้าคืนคืนแล้ว
ถ้าคืนคืนแล้วนะ
ถ้าคืนคืนแล้ว
โอ้โหเรื่อง
ตอนตอนนี้ก็แปลว่าไม่คืนเลย
ตั้งแต่ปี สองห้าสี่สาม แล้วนะโอ้โหตอนนี้
ครับสองห้าสี่สามสองห้าห้าห้าอะไรเงี้ยอายุความจริงๆแล้ว
ห้าหก
มันมันก็นานนะครับ
ค่ะ
แต่ กฎหมายคือกฎหมายแต่ถามว่าเรื่องหนี้นี่หมดไปไหม
อ่า
คำตอบคือตราบใดที่ยังไม่ชำระหนี้เนี่ย มันไม่หมดหรอกครับ
ค่ะ
เรื่องคุกอาจจะดำเนินคดีไม่ได้เพราะระยะเวลามันเนิ่นนานแล้วแต่กฎแห่งกรรมมีอยู่
อืม นะคะ
คือคือเชื่อไม่เชื่อก็ก็รอดูแล้วกันครับยุคนี้ยุคไอทีกฎแห่งกรรมติดจรวดตามกันทันชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อความสบายใจถ้ารู้จริงถ้าหาตัวเขาเจอได้ ก็
ค่ะ
คืนดีกว่าสบายใจกว่า
คือนี่ว่าฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดแบบอย่างกรณีคุณอุบลเอง ถ้าเกิดเจอแบบนี้เจ้าของนี้แน่นอนที่สุดว่าเขาต้องเดือดร้อน
อืม คือป่านนี้ทุกข์ทรมานไปขนาดไหนแล้ว
แล้ว แล้วเราเองคุณอุบลเอง คุณอุบลก็ไม่ได้สบายใจ เพราะกลัวว่าเอ๊ะเมื่อไหร่อายุความมันจะหมด
ครับ ครับถ้าคิดคิดคิดอีกแง่หนึ่งนี่นะว่า
ก็จะมีความกังวลใจอยู่อย่างนี้ตลอด
ปกติเนี่ยคนเราจะถือเงินแสนหนึ่งติดตัวไปไหมเงินสด
อ่า
ไม่ถือโดยปกติไม่ถือแน่นอนเพราะเวลาเขาจะถือเงินสดติดตัวเนี่ยเป็นเงินแสนเขาต้องมีธุระมีความจำเป็นจะต้องเอาไปใช้จ่าย
ค่ะ
แล้วหายขึ้นมาเนี่ยลองนึกสิครับว่ากลับกันถ้าเป็นเราเนี่ย
ใจเขาใจเรานะคะอาจารย์
คือมันมันทุกข์ทรมานขนาดไหน
ค่ะ
แล้วถ้าไปหยิบยืมเข้ามาเนี่ยยังใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยอาจจะเอาไปใช้หนี้อาจจะไปจ่ายค่าเช่าบ้านอาจจะไปเพื่อทำกิจการทำธุระอะไรต่างๆขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเกิดปัญหาหรือเลวร้ายที่สุดคือเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาล เดี๋ยวนี้รักษาพยาบาลจ่ายเป็นแสนนี่ก็มีนะครับแล้วเงินไม่ไปจ่ายเนี่ยค่าหมอไม่มีเข้าโรงพยาบาลไม่ได้แล้วแล้วคิดเลวร้ายกว่านั้นก็คือว่าพอจ่ายไม่ได้เสร็จคนป่วยนั้นตายด้วย
อ๋อ จริงๆค่ะ ค่ะ
เพราะไอ้การหยิบเงินเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเสียเงินอย่างเดียวญาติพี่น้องเขาเสียชีวิตด้วย
ค่ะ เอาล่ะ
ถ้ารู้อย่างนั้นมันผมว่า
จริงๆนึกถึงใจเขาใจเราอย่างที่บอกนะคะ
ไม่ใช่เงินเรายาวเลย
เอาละค่ะไปอีกสายหนึ่งนะคะ
ครับ
คุณนุกูลนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนุกูลคะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีปัญหาอะไรจะปรึกษาอาจารย์คะ
ก็อยากปรึกษาเรื่องเรื่องกฎหมายอะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อลูกชาย โดนทำร้ายร่างกายอะครับ
ครับเป็นไงครับ
ค่ะ
ก็ก็ลูกชายเนี่ย ก็ โดนก็คือถูกแทงที่ที่ขาแล้วก็ทีนี้
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ไปแจ้งตำรวจก็ดำเนินการ แต่ว่า ก็คือเขาไม่ไม่ไม่ ไม่ยอมรับอ่ะ ตอนแรกก็รู้แต่ว่า เขาก็สู้ทางกฎหมายว่างั้นเถอะผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวเขียนสำนวนส่งเขาบอกฟ้องศาล
ครับ
ก็ปกติแล้วก็เขาเจ้าหน้าที่ก็เรียกไปคุย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าให้ไปคุย แต่ว่าก็ไปคุยอ่ะ แต่เขาก็เอาไปมาเขาบอกเขาไม่ยอมรับทีนี้เขาไม่ว่าเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายไม่มีใคร
ครับ
ค่ะ
เห็นเขาก็พูดไปนะครับนะ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็เลยอยากปรึกษาว่า ในกรณีนี้เนี่ย ผม ไม่รู้ว่าจะดำเนินการได้อย่างไร หรือปล่อยไปเป็นตามกระบวนการของกฎหมายเลย
เหตุเกิดมานานหรือยังครับ
เกิดมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแหละครับ
อ๋อเพิ่งเดือนหนึ่งที่ผ่านมานี่เองแล้วทำไมลูกเราถึงถูกแทงล่ะครับ
อ๋อ
ก็ก็ไป ไปอยู่กับเพื่อนนะ แต่ว่าคนนั้นเขาก็มีอาวุธอ่ะเขาเขาทะเลาะกันที่อื่นเนี่ยแต่เขาวิ่งมา
ครับ อืมอืม
ค่ะ
เขาวิ่งมาข้างหลัง
ครับ
แต่คนนี้ไม่รู้เรื่องแต่เขาจะไปแทงคนแต่ไม่รู้ว่ามันโดนเราหรือเปล่าเราไม่ได้ไปทะเลาะกับเขานะ
ครับ
ก็ยืนอยู่กับเพื่อน ก็ไม่เห็นว่าเขามีอาวุธหรือเปล่า
ครับ ครับ
ทีนี้เขาก็มาแทงเข้าที่ขา
ครับ
เอามีดปลายแหลมมาแทงเขาทะลุนะขาขาต
ครับ
ค่ะ
้นคนขาเนี่ยทะลุเลย
อืม อ่า โอเคตอน
อ๋อ
ตอนนี้ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลก็หายก็ก็มาอยู่บ้านนะครับ
นี้ ครับ
ค่ะ
แจ้งความแล้ว
ครับแจ้งความเลยครับ
ตำรวจกำลังทำสำนวนสอบสวนอยู่เดี๋ยวตำรวจจะสรุปสำนวนตามพยานหลักฐานนะครับ แล้วก็พิจารณาสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องส่งอัยการอัยการก็จะพิจารณาสั่งฟ้องไม่ฟ้องดำเนินคดีต่อไป
ครับ
นะครับ
ครับ
หน้าที่ของเราที่ทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือรวบรวมคนที่เห็นเหตุการณ์ ช่วยรวบรวมพยานหลักฐานประสานงานแล้วก็พาเขาขอร้องเขาให้ไปเป็นพยานให้กับพนักงานสอบสวนในชั้นสอบสวนเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งปกติตำรวจเขาก็จะเชิญมาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะพิสูจน์ว่าใครกระทำความผิดเนี่ยมันอยู่ที่พยานหลักฐานเข้าไปในสำนวนว่าเพียงพอหรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อไม่สบายใจคุณพ่อก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน